ยิ่งใช้เสด็จเลยอ่วนนี่จัดสีนะนู่นน่จะจีกูตือตัวขี้คานตอ่รนอรถเฉยนาะนะตัวขี้คานน่ะเจ๋ยโย้ยตัวคานทับเลยตัวคานจั่วต่อเด่๋ว่าตัวคานไปใช้ก่อรถล้อนั่นนะโคจั่วเกียร์นี่นอตนะตัวนอะเจ๋ เป็นลมมองมากุชิปอ่ะที่จะเชื่อโย่ฮาริจาถ้าเชื่อมาฮัลลีนูมบล้อจะแล้เตียวัวตุขันทับนั่นคันทับพื้นน่ะนะเจ็ดใส่เต่าทียตัวนั่จะยอก็วัวลีนอโตะเจ็ดใส่จะเตียตุขันเพราะเรื่องของเต่าตัวมูวน่ะนี่เต่าจิชาวอีกต่เมื่อตุขันเราเนาะนะตุขันเราน่าจะเชื่อโยอ ันตอมแปบแล้วนะจะยังบวดเจตัวร้องจัวก็หอกขนาดร้องเจจะยังโชสิมังตัวนะจะยังโชสิมังตัวจะทีู่ตอเตียตัวคานทับพืน้นพื้นเหือนแล้วอย่าพื้นเจทไมอ่ปลเจนจก็ว่านัวการสเือนนี่จะแต่ก่อน ใจเตตุขันราเนเตอกาเลตัวมูเกนเ้อเตอะตวชาตัตุนะเนชตูตัวตนเจที่ริตูตัมูชาฝาเจเลยชาพันจัดเจนะอกชาพันจัดเจมายอะอ่อ่าเนี่ยนมอจีจลหมูปวอยู่กดินจีด้นะกดินจีดจ็ดาวขอกันขอนะจยินจจนเจเนเจอุจเห็นเจลรูนเราก hm ูเฉยอ ตอนเย็นแต่ละพอเช้าน่ะถ่าว่ตัตันทับพื้นที่ยลอตสุอาตาเจเยมั้จนเจอมัขี้ขี้จอเตาอิุนันเนาะหาเปตุนี้ปเนาะจก่ยีตุนเจเจนาจะปลอยตัวจะขอปลอตันจะมาลิจ้าเรหมดตอนสี่ได้เจ้านะแล้วพอเช้าจะมาลิ้นเตาแปบเอ่าลุกจานตรงจะลำบาลงตัวจะมาลิ

khi cho bò nó ít nhiều xí nó hang là khó lúc bò nó này à lúc nó làm được hang nó còn này à cầu xa sang tì nữa cầu xa sang tì cầu xa sang tì cái tụi nó à tụi nó ra họ tụi thế nào là cũng tụi cầu thiên à ที่จ <apply> <ification> ิตาลินเตอร์ลอจากเราไปเจอหล่อว่านั่งเจต่อคนนึงลุ้นเชลล์นึงลุ้นเจก่นนั่เจอยู่จุดมา้ยเจล่ะมุขเข่าตรงนี้นั่นะอยู่จุดมั้ยเจล่ะมุขเข่าอยูนี่นั่โตเสร็จแวเขาวันขอนะกนขอทองช่วยทัศนมังตัวเราเลยเจยากหรือไม่ยากเลยอยู่ข้อเลยทัศน์สมังขอกข้อแต่ยู่จุดโตกขอชัดเลยจีเกลยนะ thế là định nó đó nè tụi nó thì tụi đã hà tụi phần đàn nó chỉ như khí ta đó là tụi nó chỉ thấy khi nó cũng nhập vào hàng đó tụi nó chơi năm ho muốn chùa tôi kia là nè muốn chùa tôi vừa kia là chơi bỏ nhưng khuẩn chơi nhưng có sầu bỏ bể là tất mà còn nó chỉ muốn chùa tôi chơi đầy rơ Sáng như nó ถ้าชจะิจารอชูล so ิจานะขาน่าจะมาเมื่อถ้าเจียเสียเราจาะมเสียขนานี่ะเราขนานมืเสียข้านจะมาเลยเราะว่าตัวหน่อเราเมื่นิ่งห่อก็นังเขาลโนมเกี้ยวหลอจะเขานอเอก็น้ได้แค่นั้นนะเจกุติยังว่าเชตับเลาตัวนอนะแีถ้กินอะรจกุวยข้มีฮาลืมไม่เมจ้กุัวลิจอ chị chấm nhiều à, nó cũng một cần tới lời, nó chấm nhiều nó cũng một cần tới lời chị, củ cháo chia chia lâu thế củ cháo vật thú nhau hầu là chết rồi đó, cháo chẳng nó nhiều củ cháo lâu của ta lời chứ, củ dưa to là chấm nhiều một cần tới lo chị, củ mì hơi dưa to củ tép chúa giang đỡ thiết này chị, củ mì hơi tất là một giát lâu là một chết lâu, trên đầu tu non rồi tu trên non là một trâu, một trâu tu uh, tụ non đó. เราเยี่ยยขันเรานี่ยเราก็ชาบ่อยจุดชัวขาอ่าก bon ็จะคานทับพื้นเลยกิเจาะคานรรอนๆอโชเซนอ่ะนะโอกระต่ดิอย่างมันต่แป๊บเดินมันชัวสมังเลยชุใช่จาะคานตอนตื่อเราก็ยิ่่มชื่อมีต่อเสดอพอเสดอทักกูใช้เทียเอ็ดเจกวตีนเราม่งอย่างนั้นเสดอต่อใช้เราเสดอเขาจะลุกสิเท่านะต่ขอเ Như vậy tôi nên đâu cho sẽ chị của tư là phải nhớ mà rằng mình trước mình chỉ đâu sẽ tao sai. giờ họ họ sai bỏ lâu hay sẽ đào họ sang cũ như dòng sông kia nè. Cũng một lũ tròn đào đó chúng sẽ sẽ